เพิ่งมาทานโอเพิ่งสองเพลงเอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือนะคะดังๆดังๆให้กับน้องไรอันสักนิดหนึ่งค่ะตอนนี้ โอ้โห มาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวยังอยู่ด้วยกันอีกหลายเพลงเลยค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวไรอันค่ะเราจะขออนุญาตไหนๆคนกำลังเยอะขออนุญาตเซลฟี่นิดนึง
ครับผม ได้เลยจ้ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวรบกวนไรอันด้านล่าง เดี๋ยวขอช่างภาพนะคะช่างภาพด้านบนเวทีค่ะเรียนเชิญช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านด้านบนเวทีและ แฟนคลับจ๋า อยากให้เห็นหน้าตัวเองทำยังไงก็ได้ ให้เราดูโดดเด่นที่สุด นะคะทุกท่านมองกล้องนะคะ โชว์ตัวเองออกมาได้เลยค่ะ มองกล้องนะคะนับ1 2 3ขอ mini heart หน่อยได้ไหมคะ mini heart นับ1นับ2นับ3ค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะและในลำดับถัดไปค่ะจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้บริหารทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์ค่ะได้ให้เกียรตินะคะในการถ่ายภาพร่วมกับคุณไรอันด้านบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณสมยศแก้วสว่างค่ะผู้จัดการโรบินสันสาขาสุรินทร์ค่ะ ท่านถัดมาค่ะเรียนเชิญนะคะคุณคณิษฐาชัยฤกษ์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์ค่ะ รวมถึงนะคะผู้บริหารจากทางบริษัทซาบิน่าฟาอีสจำกัดเรียนเชิญค่ะคุณพัชนิดาคัมเมรี sales area ค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ทุกท่านมองกล้องนะคะ นี่คือผู้บริหารนะคะทั้งจากซาบิน่าฟาอีสและทางศูนย์การค้าโรบินสันค่ะ นะคะที่ให้เกียรตินะคะในการจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา มองกล้องด้านหน้าค่ะ
พี่เดี๋ยวน้องขอเอาแบงค์ออกให้ค่ะ
ขออนุญาตเป็นภาพ mini heart หนึ่งภาพนะคะ โอเคขอกดไลค์หนึ่งภาพค่ะ เรียบร้อยนะคะต้องขอขอบคุณคุณสมยศแก้วสว่างและขอบคุณคุณคณิษฐาชัยฤกษ์ค่ะและขออนุญาตให้ทางคุณพัชนิดาคำเมรีอยู่ต่อสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันค่ะรวมถึงนะคะเรียนเชิญค่ะทีมงานขายจากซาบีน่าทุกท่านเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญทีมงานขายซาบีน่าทุกท่านค่ะได้ร่วมถ่ายภาพโอ้โหมือสั่นเลยใช่ไหมคะคุณพี่อย่ามือสั่นนะคะ เรียนเชิญนะคะทีมงานขายจากซาบีน่าทุกท่านค่ะ วิ่งเลยนะคะ ขายของอยู่มองลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะมาถ่ายรูปสักครู่หนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ ขอกล้องใหญ่ค่ะยิ้มสวยๆค่ะนับ1 2 3ค่ะ ขออนุญาตกดไลค์1รูปนะคะ นับ1 2 3ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะทีมขายของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะและลำดับถัดไป นะคะลำดับนี้ต้องขอขอบพระคุณ sales area ของทางซาบีน่าด้วยนะคะคุณพัชนิดาคัมเมรีค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะทีม VIP ของทางห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ค่ะได้ให้เกียรติถ่ายภาพกับคุณไรอันค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญค่ะสำหรับทาง VIP ของทางห้างโรบินสันนะคะได้ให้เกียรติถ่ายภาพขออนุญาตได้ไหมคะแม่ๆคะ ได้นะสวัสดีค่ะ โอ้โหปลื้มปิ่มเลยวันนี้
ครับผม
โอ้เป็นยังไงบ้างคะมาถึงสุรินทร์เคยมาไหม
เคยมาอยู่ครับเคยมาร้องเพลงของไมอะไรนะโบ ไมมอนซื่น
ไม่ม่วนซื่น
อะไรทำนองเนี้ยครับใช่
<laughs> ครั้งนี้มาอีกหนึ่งครั้ง happy ไหมคะ
happy ครับ happy ครับทุกคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยฮะแล้วก็ คือตอนแรกง่วงนอนอยู่ต้องสารภาพตรงๆว่าง่วงนอนอยู่แต่ว่าพอเจอทุกคนก็รู้สึกตื่นตัวเพราะว่า
ตอนนี้ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะเอาล่ะนะคะเพราะว่าต้องตื่นแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีเล่นเกม
ครับผม
เป็นเกมจ้องตา
ครับ
อ่ะไหนทำตาตื่นซีนิดนึง
ได้แล้วฮะ
อ่ะได้แหละ <laughs> น่ารักนะคะสำหรับผู้โชคดีค่ะที่จะได้ร่วมเล่นเกมจ้องตากับไรอันนะคะจะเป็นผู้โชคดี 5 ท่านนะคะแต่ตอนนี้เรามี 2 ท่านนะคะผู้ที่มียอดซื้อสูงที่สุดนะคะที่จะได้เข้ารอบเลยเหมือนเป็น fast track นะคะเข้ารอบแบบมาชิงมงเลยนะคะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณแม่วิมลรัตน์นะคะ เดี๋ยว standby ด้านข้างเวทีเลยค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณแนตตี้ค่ะ คุณแนตตี้ค่ะเชิญค่ะ และเรายังเหลืออีก3ที่ที่จะมาร่วมเล่นเกมดังนั้น
ครับ
เราจะให้ไรอันเป็นคนจับ ว่าจะเป็นใคร
อุ้ยเยอะมาก
เยอะมากวันนี้ทั้งชาวสุรินทร์แล้วก็หลายๆที่เลยค่ะแฟนคลับของไรอันมาจัดเต็มเลย ต้องหลับตานะ ต้องหลับตาแบบสุ่ม
เอาโคเลโคเลใหม่
อะโคเลโคเลนิดนึง
ใช้คำว่าโคเลโคเล
โคเลโคเลถ้าอีสานเรียกว่าจกเลิกๆจกเลิกๆนะคะ
จกเลิกๆโอ้ เอาโคเลโคเลน่าง่ายกว่า
<laughs> อ่ะมาขอหนึ่งชื่อ คนแรก ใครเอ่ย ใครอยากมา ผู้โชคดีคือ คุณแม่ ผ่องใสค่ะอยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะ อีกสองท่าน ท่านถัดมาค่ะ เรียนเชิญคุณแม่ คุณแม่พาค่ะแม่พาอยู่ไหมคะ แม่พาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่เราจับใหม่นะ อ่ะ แม่พา นับ หนึ่ง แม่พานับสอง แม่พา นับสามแม่พาสละสิทธิ์นะคะถัดมาค่ะ คุณแม่ เอค่ะ แม่เออยู่ไหมคะอ้าวอยู่นะคะตอนนี้ให้คุณไรอันจับใหม่ อ่ะคุณไรอันประกาศเลยไหมอ่ะ
แม่ออนอยู่ไหมครับแม่ออน
แม่ออน เอาอยู่นะคะ
อ้าวอยู่ อยู่ก็อยู่ครับอ่ะ
<laughs> เหมือนที่นั่งศักดิ์สิทธิ์นะเขามาจากโซนนี้หมดเลยนะ
ใช่มีแต่ตัวนี้หมดเลย
มาจากโซนนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคนเลย
ใช่ ไม่ได้ล็อกเลยนะเนี่ย
ไม่ล็อก
อ่า
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าไรอันหลับตาจับ
ใช่ครับหลับตาจับ
นะคะเอาล่ะ
ด้วย
เรียนเชิญทั้ง5ท่านเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มีแต่คนคุ้นเคยไหมเนี่ย
<laughs> เชิญตรงกลางได้เลยเชิญเลยค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
อะไรนะ
โอเค
หนูไม่หนูหลับตาได้แต่แม่ห้ามหลับ
แม่ห้ามหลับ คุณแม่อะแนะนำตัวนิดนึงคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิมลรัตน์ค่ะ
คุณแม่วิมลรัตน์คุณแม่วิมลรัตน์มาจากจังหวัดไหนคะ
จากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเลย มาด้วยกันเลยไหมเนี่ย
มาด้วยกันไหมไม่
ไม่ได้มาด้วยกันครับ
ไม่ได้มาด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่อะไร
แม่ก็ตอบมาไปสิแม่ก็ตอบได้
<laughs> แม่ยังหันไปถามว่าเรามาด้วยกันไหมเอ๊ะ
เรามาเจอกันที่นี่
เรา
เอามาเจอกันที่นี่ครับ
ไปหาไลอ้อนกี่ครั้งแล้วคะ
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเลย ไม่น่าล่ะเป็นคนคุ้นเคยอ่ะคนแรกคุณแม่วิมลรัตน์นะคะเรียนเชิญคนที่สองเลยค่ะชื่ออะไรคะ
แม่นัตตี้ค่ะ
แม่นัตตี้
สาวสระเองค่ะ
เอ้ยอยู่ที่นี่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามไลอ้อนมานานหรือยัง
มา3 ปีกว่าเลย
3 ปีกว่าแล้ว ปกติไปเจอไลอ้อนที่ไหนบ้าง
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
พอดีกลับมาอยู่บ้านก็มาใกล้ๆอะไร
มาใกล้ๆ
หาอยู่ต้นเสียงมาจากไหนไม่รู้
ใช่เมื่อกี้หาอยู่ด้านบนนะคะอ่ะท่านที่สองคุณแม่นัตตี้ค่ะ ท่านที่สามเอาขอยืนใกล้ๆอ่ะให้ไปพูดใกล้ๆชื่ออะไรคะ
อ้าว มา
แม่ผ่องใส
แม่ผ่องใสอ่ะให้ไปกอดหนึ่งที
ขอยืนใกล้ๆไรอัน
ได้ครับ
เอ้ย
ยืนได้พอขอกอดด้วยค่ะ
เขาใช้ความ VIP
ถ้าตอบว่าไม่ได้ไม่รู้จะเป็นไงต่อ
แม่ผ่อง
โอเคค่ะ
แม่ผ่องใสอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอปราสาทสุรินทร์นี่แหละค่ะ
ครับ
ติดตามน้องตั้งแต่น้องเป็นอยู่ในนักร้องไหมทองคำค่ะดูทุกอย่าง
ไม่หมดนี่แม่
ไม่หมดเอาแล้ว ไลอ้อนเอาไงดี
เนี่ยเราจะรู้ว่าคนไหนรักเราจริง
ไม่ค่ะตื่นเต้นค่ะอยู่ใกล้น้องอะน้องหล่อมากค่ะ
ตื่นเต้นโอเค
หล่อมาก
หล่อมากค่ะ
เจอน้องกี่ครั้งแล้วเจอตัวจริงแบบนี้กี่ครั้งแล้วคะ
เจอครั้งที่สองค่ะตอนนั้นที่ไมค์ม่วนซื่นอะไร
จ้ะ
อาจจะเพิ่งจำเมื่อกี้
ใช่อ่ะเพิ่งจำเมื่อกี้
ไม่ค่ะได้ถ่ายรูปกับน้องด้วยได้ถ่ายรูปในกลุ่ม
ใช่
ได้ถ่ายด้วยโอเคนะคะท่านที่สามคุณแม่ผ่องใสนะคะคุณแม่กลับมาที่เดิมก่อนนะคุณแม่นะ
ถ่ายด้วยโอเค อ๋อกลับที่ด้วย
กลับที่เดิมด้วยนะคะ ท่านถัดมาค่ะชื่อคุณอะไรคะ
แม่เอฉันทนาค่ะ
แม่เอฉันธนาแม่เอค่ะแม่เอมาจากจังหวัดไหนคะ
นครปฐมค่ะ
โอ้
มาด้วยกัน
มาด้วยกันกับ
ดูเสื้อดิ
อ๋อ <laughs> ขอโทษเด้อ <laughs> มาด้วยกันติดตามมานานหรือยัง
ติดตามมานานแล้วค่ะ
วันนี้เราจะชนะไหม
ชนะ
เอ้ยเก็บความเขินไว้ก่อนนะท่านสุดท้ายคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ออนค่ะ
แม่ออนแม่ออนอยู่ที่จังหวัดไหนจ๊ะ
ขอนแก่นค่ะ
มาแต่ขอนแก่นบอก
แมน
ปกติไปเจอไลอ้อนที่ไหนบ้าง
โอ้เยอะนะ
ไปทุกที่เลยไหม
ไม่ทุกที่แต่เยอะ
แต่เยอะไม่ทุกที่แต่เยอะอ่ะได้ก็ได้เข้าใจก็ได้โอเค <laughs> เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ ครับ
อาจจะเห็นแบบในสื่อต่างๆเนาะ
ใช่ คุ้นๆอยู่บ้างไปไป
ไปเอาโดนตีด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่
อย่าพูดผิดนะ
อย่าพูดผิดอุ้ยขอโทษนะ
ห้ามพูดผิดห้ามพูดผิดนะ
ห้ามพูดผิดนะอุ้ยโดนตีด้วยตายละ ทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะท่านแรกคุณแม่วิมลรัตน์ นะคะเราจะเล่นเกมจ้องตากติกาของเราก็คือ ทุกท่านจะจ้องตากับไรอันซึ่งคุณไรอันจะสามารถกระพริบก็ได้
ได้
จะหลับตาก็ได้จะหยอกล้อก็ได้ได้หมดเลยแต่ ผู้เข้าแข่งขันห้ามกระพริบตา ใครกระพริบปุ๊บตัดปั๊บเลย นะคะ อันกระพริบได้
หนูไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงรางวัลน่ะหนู
<laughs> ไรอันได้ไรอันได้หมดเลยไรอันจะหลับเลยก็ได้
ใช่ หลับไปก่อนเนาะ
ใครที่ลืมตาได้นานที่สุดนะคะเก็บความเขินได้นานที่สุดจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้ของรางวัลไปนะคะโอเคไหมคะผู้เข้าแข่งขัน โอเคพร้อมนะเก็บงำความเขินเอาไว้นะ ใส่แว่นตาเดี๋ยวให้ถอดแว่น เดี๋ยวเรียนเชิญคุณไรอันตรงกลางเลยค่ะตรงหน้าเลยอ่ะเรียนเชิญคุณแม่ท่านแรก
ครับ
เราจะดูยังไงดีล่ะ
อย่าเขินสิ
อย่าเขิน
อย่าเขินสิ
อ่ะทีมงานอ่ะขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกนี่คุณแม่จ๋า เราก็ใกล้ไปเราอะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะขยับมานิดนึงโอเคโอเคนะ ประมาณนี้นะคะทีมงานจับเวลานะ พร้อมแล้ว
มียักษ์คิ้วด้วย
เอา มียักษ์คิ้ว ทีมงานเห็นนะคะ3 2 1
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เอ้ ย ยังค้างเอากระพริบแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เจอคิมิโนโตะเข้าไปเรียบร้อย
ลมเข้าตาเขาบอกลมเข้าตา
ลมเข้าตา
อืม
เสียใจด้วยนะคะ แบบว่าวาร์ปมากคุณแม่เมื่อกี้จับเวลาเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณแม่กลับที่เลยค่ะเชิญท่านที่สองคุณแม่นัตตี้ค่ะ
จ้า
เอาจริงๆพิธีกรก็ดูเพลินนะ
สาวสระแอง สาวสระแองสาวสระแอง
<laughs> พร้อมนะคะ
ให้หนูพูดเขมร
ให้พูดคอมเมนต์
พูดไทยยังไม่ชัดเลยหนูอะ
<laughs> พร้อมนะคะ3 2 1
君の虜になってしまえばきっ
เฮ้ย ได้เรียบร้อย เรียบร้อยเกม น่าจะพอกันเลยนะเมื่อกี้
พอๆกันพอๆกัน
พอๆกันใช่ไหม
พอๆกัน
ใส่แว่นตาไม่ได้คุณแม่
โอ้ยมีกากเพชรด้วย
<laughs> วิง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 แม่พร้อมไหมคะ
พร้อมนะแม่นะ
อย่าหลับตานะ มองตาไลอันไม่เจอ
อะ ก่อนมองตาไม่เจอหนูหาตาแม่ไม่เจอเหมือนกัน
<laughs> ไลอันบอกว่าเห็นแต่วิงวิง วิงเต็มตาเลยแม่พร้อมนะคะ3
มา
2 1ค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
สวยๆ โยกนะ มีโยกมีโยกนะคะ โอ้ยาวนานเลยอะ ทำ <laughs>
抱いてしまえば
ชอบความพูดคุยหยอกล้อนะคะ
นานมาก
นานจริง
อ่าโอเค
เรียบร้อยนะคะ
แอบก่อนอีกแล้วแอบก่อนอีก
แอบกอดเขาชอบ skinship นะคุณแม่นะติด
ใช่ชอบ skinship
skinship นะ
แล้วบอกมองไม่เห็น
มอง <laughs> ไม่มองไปอ่ะถ้าข้างล่างได้ยินบอกว่าน้องน่ารักจังเลยอยู่อย่างนี้เมื่อกี้
กอดตรงเป๊ะ
<laughs> อ่ะมาค่ะ ท่านที่สี่ เอากองเชียร์เยอะนะคะ
อ่ะ
แม่เอนะนับ3 2 1ค่ะ เอาเพลินๆนะคะพี่เอ เพลินๆเลย
แม่อย่าน้ำตาคลอเลย
<laughs>
มันแห้งกันเนี่ย
โดนหยอกไปหน่อยนะเดี๋ยวสักหน่อยกระพริบสิ ยัง สู้อยู่เรียบร้อยนะคะน้ำตาเขา
เริ่มกัดฟันสู้หลัง
เริ่มกัดฟันเริ่มโกรธแล้วนะคะเริ่มโกรธแล้ว โอเคต่อไปท่านสุดท้ายคุณแม่สู้เขา
ๆพร้อมไหมแม่
แม่พร้อมไหมพร้อมนะ พร้อมนะคะนับ3 2 1ค่ะ เรียบร้อยเลย
สามทีรวดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ถ้ากระพือเพิ่มอีก5 ทีนี่บินแล้วนะ
ไม่ใช่ประเด็นเหมือนโรบินสันแกล้งอ่ะพอเริ่มเปิดแอดเข้าตาแอร์ปะทะเข้ามาเลย
แอร์ปะทะเข้ามานี่เลย ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ทางทีมงานได้ ลงคะแนนนะคะ อุ้ยมาแล้ว และสำหรับ ผู้ที่ได้ รางวัลนะคะเอาแบบว่าประกาศเหมือนประกาศนางงามไหมเอาชมเชยก่อนนะอ๋อขอโทษนะ <laughs> น่าจะเห็นไปหมดแล้ว นะ <laughs> ประกาศเหมือนนางงามนะคะนั่นก็คือเป็นรางวัลรองชนะเลิศก่อนนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดทั้ง5ท่านนะคะสำหรับท่านแรก ที่จะได้เป็นรางวัล ชมเชย ได้แก่ คุณเนตตี้ค่ะ นะคะ
กี่วิกี่วิครับ
3 วิ
อ๋อ
3.16 วิอารมณ์แบบ อ่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจำรางวัลเราไว้ก่อนนะเป็นรองชนะเลิศนะคะโอเค และอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นรางวัล เขาเรียกว่าเป็น four runner up นะคะก็คือเป็นรางวัลที่
ที่สี่
4 รางวัลที่4นะคะ ได้แก่คุณแม่ ท่านไหนคะ คุณแม่วิมล รัฐค่ะ
โอเค
4 วินาที 34 4.34 นะคะ
ห่างกันเยอะอยู่พอตัว
ห่างกันห่าง1วิ1 วินิดๆถือว่าเยอะอยู่นะคะ
ครับ ถือว่าเยอะมากเลย
และท่านถัดมาค่ะ
ที่สาม
เป็นรางวัล ที่ 3 นะคะ ได้แก่คุณแม่ ใครจะได้เป็นรางวัลชมเชยนะคะ เป็น Three Runner Up นะคะ ได้แก่คุณแม่ ออนค่ะ แม่ออนนะคะเรียนเชิญสองท่านจับมือสองท่านยืนตรงนี้ค่ะ จับมือค่ะ จับมือ โอเค จับมือนะคะ รับมงนะคะ ตอนนี้เรามี 3 ท่านที่ได้รับเป็นรางวัลชมเชยนะคะ ซึ่งรางวัลถัดไปที่เราจะประกาศค่ะ คือรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้มงค่ะ ได้มง มงเดี๋ยวหาแถวนี้ให้ก่อนนะคะคุณแม่ และสำหรับรางวัลชนะเลิศค่ะ ทำเวลาได้ 23 วินาที
โอ้โห
23.15 และอีกหนึ่งท่านคือ 23.09
โอ้โห
ห่างกันแบบ เสี้ยววินาทีจริงๆ และผู้ชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับ คุณ ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้ชิงรางวัลสุดพิเศษจากทางซาบีน่าค่ะ และขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลิศคือคุณแม่เอ จันทนาค่ะ นั่นหมายความว่าคุณแม่ผ่องใสนะคะ ได้เป็นรองชนะเลิศนะคะ เดี๋ยวรอมอบทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ มอบได้เลยค่ะ สนุกนะคะกับกิจกรรมดีๆของเราด้วยนะคะ เป็นเกมจ้องตา นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากจะมาจ้องตากับไลอ้อนนะ
ครับ
น่ารักมากๆนะคะ เอาล่ะเนี่ยค่ะเมื่อกี้ค่ะเราเล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยละกัน
ครับ ได้เลยครับ
นะคะ อย่างที่ไลอ้อนได้บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่มาสุรินทร์
ครั้งที่สองครับ
นะคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเดินทางเนี่ยไปกับซาบีน่านะคะ ได้ร่วมงานกับซาบีน่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าน่ารักมากๆครับแล้วก็ดูแลหนูดีมากมาทุกครั้งก็น่ารักทุกครั้งครับและทีนี้ คือต้องบอกก่อนว่า หนูอ่ะมีโอกาสได้ซักผ้าที่บ้านไม่บ่อยนัก
ค่ะ
อ่าทีนี้ วันนั้นสมมติคุณพ่อจะเป็นคนซักครับ
อ่า
อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บ วันนั้นหนูก็มีโอกาสได้ลงมาเจอคุณพ่อข้างล่าง
ค่ะ
ชั้นหนึ่งอ่ะอันนี้พ่อก็ซักผ้า แล้วก็เห็นเขาเรียกว่า เสื้อชั้นในของคุณแม่เนาะ
อ่า
ใช่ แม่ใช้ซาบีน่าจริง
แม่เขินอยู่นะคะ
อันนี้รีวิวจากผู้ใช้จริงคือปกติเนี่ยต้องขอโทษงี้นะขอโทษคุณแม่ด้วยนะคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้านะครับถ้าเกิดโดยชีวิตจริงที่อาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยฮะ มัน อย่างนี้เลย อ่าแต่พอบอกแม่ใส่ซาบีน่าปุ๊บ มันทรงมันกระชับเหมือนเด็ก18อันนี้เรื่องจริง
แม่เขินแล้วเพราะว่าตอนแรกอะที่มาใช่ไหมคะบอกว่าคุณแม่ไลอันมาด้วย
ครับ
คือเอิญอะเดินเลยคุณแม่ไปเลยเพราะคุณแม่สาวมาก
ใช่ ใช่ตอนแรกคุณพ่อก็โกรธคุณแม่ไง
อ่า
ซื้อปืนมากะว่าเล็งเลย
อ่ะ
จะเล็งที่หัวใจ
อ่ะ
แล้วเขาถามว่า หนู ไป search ข้อมูลดิว่าหัวใจมันอยู่ไหน
อ่ะ
หัวใจมันอยู่ใกล้ๆหัวนมมาแหละ
เออ
เออ ป๋าพ่อหนูเล็งเลย ปุ้ง
โดนตรงไหน
ตะตุ่ม
<laughs> สุดยอด คุณแม่ไปเคลียร์กับลูกชายเองนะคะ
เพราะงั้นแม่ต้องใส่ซาบีน่าแม่จะได้โดนยิงที่หัวใจเต็ม
เอ้ ย นะคะวันนี้สักหน่อยนะใครซื้อไปแล้วตัวเดียวหรือสองตัวซื้อเพิ่มนะคะ
ๆซื้อเพิ่มครับซื้อเพิ่มครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตจะเต่งตึงมากเลย
<laughs> เต่งตึงดูเป็นสาวตลอดเวลาแค่ใส่ซาบีน่านะคะแล้วตอนนี้ไลอันมีผลงานอะไรบ้างคะ
ดูเป็นสาวเลยฮะ ใช่ครับ ตอนนี้เหรอฮะ มีผลงานอะไรบ้าง
เดี๋ยว ของเราอะ
เพลง เพลงอะไรนะ เพลง cover อ๋อเพลง cover ครับของครูไพบูลย์แล้วก็ครู ชลธีครับผม
อื
อ่า
ม
แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ปีนี้เดือนกรกฎาคมโดยประมาณนะฮะใช่
ค่ะ
ไม่รู้ใช่เปล่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนูอะ ใกล้ๆแล้วนะเนี่ย
<laughs> ไลอันตื่นหรือยังตอนนี้เอางี้ก่อน
หนูว่าตื่นแล้วแต่ว่าหนูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
อ่า
ใช่
ก็คือต้องถามผู้จัดการตลอด
ต้องถามผู้จัดการบางทีผู้จัดการก็ไม่รู้เรื่อง
โอเคเนาะ
ใช่
งั้นคุณแม่นะคะเป็นช็อตที่3ที่ต้องเคลียร์ให้ลูกชายแล้ว
ใช่นี่ก็ถามคุณแม่ว่าเอ้ยพรุ่งนี้หนูมีงานอะไรเนี่ย
อ่ะ
แม่เขาจะรู้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ต้องถามแม่แม่แทนนะคะแม่แม่ช่วยเป็น
ใช่
อ่ะพรุ่งนี้ไปไหนคะ
อ่ะ ไปสระบุรีไง
เขาบอกเราเมื่อกี้
ใช่
<laughs> เพิ่งนึกออกเมื่อกี้เอาล่ะนะคะพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วค่ะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะได้ยินเสียงหล่อๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อยากได้ยินหรือยัง เอาล่ะยัง
ยัง ยัง
อ่ะงั้นเราคุยกันต่อ
เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กลับแม่เดี๋ยวไฟบินมันเลย
<laughs> โอเคและตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆยกเวทีนี้ให้กับไรอันค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขยับจังหวะกันสักนิดนึงนะฮะ